เพื่อนๆดาวน์โหลดมาก็จะได้ไฟล์ IES ในลักษณะนี้เป็นตัวอย่างครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ <coughs> กด G เป็นการปิดเปิดตัวไอคอนหรือเรียกว่า game mode นะครับ ผมมีไฟ ies Light เดิมอยู่ ผมจะลบทิ้งไปก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ไปที่ Add นะครับ แล้วไปที่ Light นะครับ แล้วก็ไปที่ Spotlight นะครับ แล้วก็ drag เข้าไปใส่ในซีนนะครับ เราก็ได้ไฟ Spotlight ดวง 11 มานะครับเลือก ทีนี้เพื่อนๆก็ไปที่ Content Browser นะครับ เราจะ select ตัวไฟนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวลากวางตำแหน่งให้ดีก่อนนะครับ ก็จะมีการ control ค่ามากมาย แต่เราจะใช้เป็นไฟ IES เราจะเปลี่ยนให้เป็น movable ก่อนนะครับ แล้วไปที่ Content Browser นะครับ สมมติว่าอันนี้ผมอยู่ที่โฟลเดอร์ texture นะครับ ซึ่งยังไม่มี ผม new folder ใหม่นี่มีที่ผมทำไว้อยู่ก่อนแล้ว ผมจะ new folder ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น IES 2 แล้วกัน นะครับแล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์นี้ไว้นะครับ เช่นผมต้องการให้เกิดไฟเป็นแสงเอฟเฟกต์ลักษณะเบอร์ 10 นะครับ เราลาก IES เบอร์ 10 เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปคลิกที่ตัวเราคลิกที่ตัวไฟ Spotlight อยู่แล้ว เลือกวางตำแหน่งให้ดีแล้วนะครับ คลิกให้ไฟเบอร์ 10 ไฮไลท์แล้วไปที่ Detail นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า IES นะครับ ก็จะมีค่า IES ให้เราใช้เรากดปุ่ม Add เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟแบบแคบนะครับ เราก็สามารถเลื่อนเข้าไปใกล้กำแพงก็จะเห็น นี่คือเบอร์แบบเบอร์ 10 นะครับ โอเค เราไปลองแบบเบอร์อื่นกันบ้างนะครับ เราลองเบอร์บ้างกว้างขึ้นที่เบอร์ 11 นะครับ คลิกเบอร์ 11 ให้ไฮไลท์ไปที่ Detail กด Add เข้าไปนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับในการใส่ไฟ IES Data เข้าไปใน Unreal Engine ครับ เพียงแค่ drag ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง การ control ค่าของไฟก็มีเรื่องIES Identity แล้วก็ควบคุมความสว่างได้ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัด สมมติ 0.01 แล้ว ค่าสีค่าแสงใดๆเราก็ไปปรับได้ เหมือนที่เราปรับค่า Basic Unreal Engine เลยนะครับ ก็ สั้นๆ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าคงได้ใช้งานกัน